เฮ็ดหยัง ไปแล้วดู จอซิน จอซิน ไปแล้วดู เฮ็ดหยังนั่นน่ะ หยิบกระดุมใส่เสื้อเตี่ย แม่มันจะมาเฮ็ดไปทั่วแท้พี่น้อง
แล้วแน่
โอ้ สิเฮ็ดเสื้อนอนว่าซั่น เอากระดุมใส่เสื้อนอนว่าซั่น จะมาหยิบสอดกันฮอดข้างล่าง ข้างเทิง โอ้ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
Mor, mor,
<laughs>
Mor, please.
ฮะ
Mor,
Please ซันเต แม่ขอร้อง โอ้ แม่ขอร้อง เฮ็ดให้ฉันแน่ เนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้เนาะ โอเคบ่ โอเคบ่
โอเค
โอเค
Mor
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หั่นเนื้อหั่นหยังอบไปแล้วๆ ก็เลยออกมาเฮ็ดผักต่อค่ะ สิออกมาเสียกห้อยกระถาง แล้วสิเอาห้อยไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผักบางชนิด คือจั่งผักน่ะ ผักชีน่ะ เห็นบ่ ขึ้นแล้ว แมงลิ้นหมามาเริ่มกัดกินแล้วค่ะ นี่ มาเริ่มกัดกินแล้ว บ่ได้ เพราะว่ายามเขาเจ้ามาเลียแล้วมันก็บ่ได้อยากกินปานนั้นเนาะค่ะเนาะ สิห้อยค่ะ มาลักกินไวแท้ ของกระปง เฮ็ดไว้สองกระถางค่ะ เฮ็ดไว้สองกระถาง เพราะว่าคันเฮ็ดไว้หลายมันสิกินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้ไปไส สิเอาห้อยค่ะ สิขนไปทางในเนาะค่ะเนาะ สิขนไปทางใน ผักสะระนงสะระแหน่เฮาก็กำลังงามค่ะ ผักสะระแหน่ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง ตัดแล้วสองรอบแล้วเด้อ กินกับข้าวปุ้น กินกับข้าวปุ้น หรือขนมจีนเนาะค่ะเนาะ กินกับขนมจีน กับถั่วลันเตาเฮามื้อนั้น ผักกำลังงาม เดี๋ยวสิได้ห้อยก่อน เพราะว่าแมงลิ้นหมาสิมากินก่อน แมงลิ้นหมาสิมาลักแทะก่อนนี่ ลักแล้วนี่ ลักแทะยุ่มหนึ่งแล้วนี่ พุ้น อันนี้กำลัง อันนี้จะเป็นผักสลัดเนาะค่ะเนาะ ผักสลัดปนกันกับผักชีเฮานี่ล่ะค่ะ ผักชี อันนี้ อันนั้นตังโอ ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เป็นสะระแหน่ สะระแหน่ใส่ตะกร้า มันก็สิโป่งออกมาทั่วจั่งซี้ มันก็สิโป่งออกมา แล้วก็สิห้อยค่ะ มันจะงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ก่อนว่าเฮาสิเฮ็ดไว้แบบใด อันนี้ก็กล่องโฟม หัวไปตกปลาคนน้อยเจาะ เฮาก็เอามาเฮ็ด อันนี้ผักกาดแก้วเด้อค่ะ ผักกาดแก้ว เดี๋ยวเฮาสิหาเอาดินมาลงอีก เอาใส่ผักกาดแก้ว อันนี้ก็อิหยังก็ล่ะ ผักอันผักชีล่ะ ผักชีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ยามเฮ็ดอันเซาเฮ็ดหยังให้พ่อใหญ่ เฮาก็เอาไปใส่ค่ะ ไป เข้าไปทางในกันค่ะ ใหญ่แล้วนะ ใหญ่แล้วนะ อันนี้เขาก็หดน้ำแล้ว เพิ่งรดน้ำเสร็จ ก็เลยอยากเซๆ นั่นก็ อันนี้ก็ผักกาดแก้วเด้อค่ะ สิได้เอาดินมาลง แปะๆ ไปอย่างละคำ ผักแพวกำลังซื่นค่ะ ผักแพวกำลังงาม กำลังซื่นมองก้องแมงแกงเลย อันนี้ก็ผักชี สิห้อยคือกันค่ะ กระถางนี่บ่ได้อันใส่หลายปานใด หรือมันใส่หลายอยู่ มันหังบ่นี่ อันนั้นปลูกก่อนหมู่ ขึ้นก่อนหมู่ ได้กินแล้วเฮ็ดผู้เยอะอยู่ ได้ปาดกิน อันนี้หอมฝรั่งเด้อค่ะ หอมฝรั่ง อันพัวลอยเนาะ เขาเจ้าเอิ้นหอมฝรั่ง เฮาบ่ได้กินหัวมัน เฮาตัดกิน เดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ ผักกาดแก้ว ยายตาออก อันแบ่งออก อันนี้แม่นโหระพาเด้อค่ะเด้อ แปะไว้ต้นน้อยๆ นี่ เพาะไว้นี่ โหระพากำลังขึ้นค่ะ อันนี้แม่นตั้งโอ ตั้งโอออกจากอันนะ เอาออกจากอันกระบะน้อยมาซะ เพาะใส่นี่ ให้เพิ่นขึ้นอยู่นี่ เพราะว่ามักกินยำนี่ นี่ อันนี้น้อยนี่ หลายต้นตะเด้เนี่ย เนี่ย เฮ็ดไว้ให้คุณนุ้ยนำ คุณนุ้ยอยากได้ เดี๋ยวมา นี่ต้นบักพริกกันเลยค่ะ เดี๋ยวสิได้ห้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นบักพริกสิได้เอาลงกระถางค่ะ ต้นบักพริกนี่สิได้ไปไว้ในเฮือนเด้อค่ะ เพราะว่าแม่นแดด อากาศอยู่นี่แม่นแดด แม่นอันนี้ก็บักเป็นพริก เป็นมะเขือเทศหรือแตงกวาจั่งซี้ก็ต้องเอาไว้ในเฮือนกระจก แต่ยายตาบ่มีเฮือนกระจก ยายตาก็สิเอามาไว้หน่อยๆ ซื้อมาไว้หน่อยๆ เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้แล้ว เอามาไว้ถ้า เพราะว่ามีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยากได้ ก็สิไปตั้งไว้ในเฮือนกับต้นยี่หร่าสองต้น พ่อใหญ่ทันได้เอาดินมาให้ ก็เลยสิเอาลงดินส่ำนี้ก่อน แล้วต้นยี่หร่าก็จั่งสิไปตั้งไว้หน้าต่างห้องครัวเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปไสค่ะ เพราะว่าหั่นเนื้อ หั่นเนื้อหมู หั่นเนื้อ อันน่ะ เขาเจ้าสั่งไปหั่นไว้ให้เขาเจ้า หั่นอบ หั่นแล้วก็อบค่ะ เพราะว่ามันนั่น เอาออกมาตากข้างนอกบ่ได้ แมงวันหลาย หั่นแล้วก็อบ มันบ่เป็นตากินนำพี่น้อง คันเอามาตากข้างนอก สดชื่นแน่ตั้งแต่ยามหน้าร้อนนี่ล่ะพี่น้องค่ะ คันหน้าหนาวไปก็เป็นมะลอกซอกซอยคือเก่า <laughs> เป็นมะลอกงอกแงกคือเก่านะคะ นี่ก็ผักชีเรา พอได้กิน ข้างนั้นก็พอได้กิน กินได้แล้วค่ะ สองอันนี้ก็สิห้อย ห้อยไว้ถ้าให้มันใหญ่กว่านี้ เพราะว่าเอาไว้ข้างล่างนี่บ่ได้ คันไว้ข้างล่างเราต้องหาหน้าตั้ง แล้วเอาเกลือโรยค่ะ เอาเกลือมาโรยรอบๆ เพราะว่าแมงอันลิ้นหมากับหอยเลื่อยน้อยนี่ สิบ่กล้ามา ตายหมดละคันถืกเกลือ นี่ยามกลางเว็นนี่ออกมาข้างนอก แต่ว่ายามมื้อคืนนี่ต้องเอาไว้ข้างในพริก แต่ว่าคันนั้น เบิ่งว่าคันอากาศแต่ละปีบ่คือกันพี่น้องค่ะ อากาศแต่ละปีไม่เหมือนกัน มันแปรปรวนไปหมดเลย แต่ละปี น่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้เราก็เก็บไปค่ะ เก็บไปถ้าเพาะอีกปีหน้า เก็บไปเพาะเอาเจาะเอาแจะปีหน้าไว้พอได้กิน อันนี้ก็มีประมาณ 10 ต้น มีประมาณ 10 ต้น หอมหอม หอมหอม เฮ็ดใส่กระถางน้อยไว้ให้คุณนุ้ย ให้ลาวไปแยกเอา ให้คุณนุ้ยลาวไปแยกเอา นี่ นี่ หอยจั่งซี้ หอยจั่งซี้ ไต่ขึ้นมา มากินผักเฮานี่ มักหลาย ต่อไปเฮาก็สิมาห้อยผักเฮาค่ะ เพราะว่าแมงลิ้นหมาจั่งบ่ได้มาเลียเนาะค่ะเนาะ แมงลิ้นหมาจะได้ไม่มาเลียผักเฮา งามๆ แต่สะออน ปลูกพอได้กินค่ะ ยามนี่แหละ ยามมันได้ปลูก ปลูก คันมันใหญ่แน่ เฮาก็ตัด ตัดใส่ช่องฟรีซไว้ ถามว่ามันแซ่บคือผักสดบ่ มันก็บ่ได้แซ่บคือผักสด แต่ก็ดีกว่าบ่มีเนาะค่ะเนาะ ดีกว่าไม่มี เฮาเอาไว้ถ้า เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เฮาเอาไว้ถ้าแกง ต้มพะโล้ หรืออิหยัง ยามเฮาต้องใช้ปั่น ใช้ปั่นเอาน้ำมัน หรือว่าอิหยังก็ล่ะ ใส่พวกต้มพะโล้ ใส่พวกนึ่งปงนึ่งปลา เฮาก็เอาความหอมของมันซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ เอาความหอม เฮาบ่ได้กินใบ คือจั่งยามเฮา คือจั่งตอนเฮา อิหยังก็ล่ะ คือจั่งตอนเฮาสิยำ สิจั่งซี้ เฮาจั่งได้กินใบ แต่ว่าคันเฮาเก็บไว้ช่องฟรีซ เฮาก็ไว้ใส่แกงใส่หยังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเสร็จตะปู เดี๋ยวสิเอาตะปูมาตี ตีสูงกว่านี้ ห้อยขึ้นสูงกว่านี้ค่ะ ห้อยไว้ เฮาก็สิห้อยแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ไว้ถ้ากินค่ะ เสร็จอีกแล้วจ้า อันนี้ก็ <laughs> เทิงเบิ่ง <laughs> เทิงเบิ่งด้วง เทิงฟังด้วง เทิงเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ฮ้อนพี่น้องค่ะ เทิงฟังด้วง เทิงเฮ็ด เดี๋ยวจะไปห้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นยี่หร่าค่ะ ต้นยี่หร่า ซื้อมาสองต้น เดี๋ยวจะเอามาลงใส่ถัง แต่มันสิบ่ มันก็อาจสิบ่ทันได้หอม หรือว่ากลิ่นฉุนคือจั่งเฮาปลูกธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเพาะ เขาเจ้าก็ใส่ป๋งใส่ปุ๋ยให้มันงามเนาะพี่น้องค่ะ แล้วเฮาก็มา อิหยังนี่ <laughs> แล้วเฮาจั่งเอาเลี้ยงแบบธรรมชาติไว้ในเฮือน ใส่กระคุไว้ บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยัง หดน้ำแล้วก็มีแต่ปุ๋ยขี้ดินนี่ล่ะ <laughs> ปุ๋ยในขี้ดินนี่ค่ะ ต้นบักพริกก็ลงแล้วแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิยกเข้าไป เดี๋ยวผักอีตู่ไทยสิไปเอานำอาพา เพราะว่าต้องไปให้นางเอาลงใส่กระถางให้ ยายตาลองเอามาเพาะ ลองเอามาแล้ว นางเมือบ้านว่าหั่น นางว่า ยายเอาไปปลูก เอาไปลงดินแหน่ค่ะ เอามาลงดินยัง เด็ดสมอเล่หมด โอ้ย ใบเหี่ย ใบเหี่ย ใบเหี่ยนี่เก็บไว้จะผัด <laughs> ไม่ได้เอาทิ้งนะ เอาไว้จะผัดต่อ เจียวใส่กันเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เฮามีบ่หลาย พื้นที่เรามีไม่เยอะ สิเอาลงคุเดียวกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลม ลมพี่น้องค่ะ ลมคัก น่ะ แค่นี้ เฮาก็มียี่หร่าสองต้นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าเด็ดออกแล้ว เด็ดมื้อวานนี่ค่ะ ซื้อมาแล้วก็เด็ด แต่มันแตกยอดเนาะค่ะเนาะ จะให้เขาแตกยอดออก เฮาก็สิมีเป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อคันอากาศดีๆ เฮาก็สิเอาไว้ทางนอกได้พี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ ผักที่เฮ็ดไว้ ลมแฮงไปไสก็บ่ได้ นำเทิงได้เฮ็ดเวียกนำเฮือน ได้เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยัง เฮาก็เลยต้องอยู่เฝ้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาอบเฮาหยังไว้ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับ เอาข้างบนไปไว้ข้างล่างจั่งซี้เนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเฮ็ดไว้ส่ำนี้ ให้พ่อใหญ่ไปเอาดินมาก่อน จั่งสิได้เฮ็ดอันของต่อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าดินหมด ไม่มีดินแล้ว สิเป็นป่ากระเทียมค่ะ เป็นป่ากระเทียมอยู่ข้างนี่ กำลังดอกเต็มเลย ในก็สิคูลงในโลนลง ตอนแรกปลูกน้อยๆ ปลูกหย่อมเดียว บัดนี้ขยายมา ขยายมา หะลงมาใส่ต้นนั่น อิหยังก็ล่ะ ลงมาใส่ต้นนั่น หมากอัน สตรอเบอรี่แล้ว คิดชื่อบ่ออก ถอนหญ้าถอนหยังแล้วแล้ว ทางพุ้นกะ ฝนตกมาก็ใหญ่ ใหญ่ยาวไวๆ ดอกพี่น้อง หญ้ายาวไวค่ะ แอปเปิ้ลน้อยเฮาก็ดอกโลนหมดแล้ว เป็นหน่วยน้อยแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ลมหลาย <laughs> อันนี้ก็หวดน้อยคุณนายให้ใช้บ่ได้แล้ว ก็เลยดีกว่าถิ่ม ก็เลยมาปลูกผักสลัดใส่ หมากแอปเปิ้ลน้อยเฮา โอ้ย เบิ่งในลม ลมหลายนะ หมากแอปเปิ้ลน้อยก็จับ โอ้ย จับก็บ่ได้ เจ้าก็เลย หมากเชอร์รี่เฮาก็ดกดกเด้อค่ะ ปีนี้ เชอร์รี่ก็ดกมากเลยนะ ดอกเหี่ยหมดแล้ว มันนี่หมากเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นี่ นี่ นี่ นี่หมากค่ะ ปีนี้ดกหลาย สิได้เอาอัน แต่ว่าสิจับส่ำใดดอก สิได้เอาอันข่ายมาคลุมไว้ค่ะ พี่น้องค่ะ คลุมไว้เนาะ ผักเฮาก็กำลังใหญ่ แดดออกมาก็ใหญ่ไวพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านจักค่ำ หน้าบ้าน ตาถอนหญ้าถอนหยังออกหมดแล้วก็สิเอาอัน อิหยังก็ล่ะ เบิ่งแหน่ สตรอเบอรี่ข่อย ดอกเต็มเลย จักหน่อยก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าบ้าน บ้านถอนหญ้าถอนหยังแล้วแล้ว เม็ดกระเทียม เฮาก็ตุ้มๆ กันไว้ค่ะ พอมันแก่เฮาก็สิเก็บออก บ่ให้มันโลนลงหลาย เพราะว่าแต่ละตุ้มนี่บ่แม่นน้อยๆ ต้นเด้อพี่น้องค่ะ เฮาก็สิเก็บออกเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนช่วงนี้ว่าสิเอาต้นหอม ต้นหอมมาลงค่ะ ต้นหอมมาลง เอา ใช่ไหม ตั้งตั้มมาหนึ่ง อันนี้เฮาก็ตุ้มกันไว้แล้วค่ะ ตุ้มกันไว้แล้ว อันนี้เฮาก็สิหาแนวมาลง เพราะว่าเฮาตัดใบดอกไม้ที่มันขึ้นตอนช่วงสิเข้าหน้าร้อนเนาะ มันขึ้นก่อนแล้วมันก็ยุบก่อน เฮาก็ตัดใบออก อันนี้คือต้นหญ้าหวาน เอาปลูกไว้เป็นประดับ เป็นไม้ประดับ ปีที่แล้วต้นน้อยๆ พ่อใหญ่ถอนถิ่ม แต่ว่าฮากมันยัง มันก็เลยยังอยู่ ยังอยู่ ดอกไม้ค่ะ อันนี้ถอนออก ก็สิเอาผัก เอาอิหยังมาลงหน้าบ้าน เซาปลูกต้นอิหยังก็ล่ะ โอ้ย ผักกูด เอาออกไปไว้หลังบ้านค่ะ พี่น้องค่ะ บ่เอาไว้หน้าบ้านแล้วมันรก เห่ออิหยังเห่อได้ทีละคราวเท่านั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้บ้าตลอดกาล จักก็เป็นคนนิสัยจั่งใด เดี๋ยวสิเอาผักอื่นมาลง <laughs> เดี๋ยวสิเอาผักอื่นมาลง บ่แน่ว่าสิเป็นเบิ่งว่าอันน่ะ จั่งเทื่อมันนั่น เอาบักถั่วลง ถั่วหยอดลงกำลังป่งขึ้นค่ะ ถั่วหยอดลงกำลังป่งขึ้น อันนี้ก็หญ้าตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตนกำลังป่งอยู่ใต้ต้นบักแอปเปิ้ลนี่พี่น้องค่ะ ปีนี้บ่ดก ปีนี้บ่ดก สิได้เอาตัดถิ่ม สิได้ตัดถิ่มแล้วหาต้นใหม่ หาพันธุ์ใหม่มาปลูก เพราะว่าพ่อใหญ่มาลักตัดกิ่ง มันเลยเป็นแมงๆ มันก็เลยเป็นพะโล้ไปเลย พี่น้องค่ะ นี่ อบเนื้อไว้ค่ะ แล้วก็สิได้อบล้าง แล้วก็สิได้อบหมูต่อ อบเนื้อ แล้วก็สิได้ล้างตะแกรง ล้างตะแกรง แล้วก็สิได้อบหมูต่อพี่น้องค่ะ อากาศเป็นบ้าๆ บอๆ อากาศคือกันแล้วก็ยายตาเป็นผีบ้าผีบอ เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็ฝนย้อยมา ไม่โสภาเลยอากาศ สะระแหน่ สะระแหน่ หอมๆ มันบ่ทันได้ พันธุ์นี้มันบ่ได้กลายพันธุ์ ยายตาก็เลยแพงไว้ แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ค่ะ ใส่ตะกร้าไว้ อันนี้ถอนหญ้าแล้วบ่คันได้อันน่ะ หอบปล่อยให้มันแห้ง ปล่อยให้มันเหี่ยวซะก่อน จั่งสิหอบไปถิ่ม หญ้าตั๊กแตนกำลังงาม หญ้าตั๊กแตนกับถั่วพันกันอยู่นี่แหละหมู่เจ้า อิหยังขึ้นข้อยก็กินอันนั้นแหละ กินได้หมดซุแนวล่ะ นี่ พี่น้องว่ายายถอนหมด ยายถอนหมด บ่ได้ถอนหมดเด้อค่ะ แม่นอยู่นี่หมด ไปเก็บอยู่ป่าเป็นตันพี่น้องค่ะ <laughs> อยู่ป่าเป็นร้อยๆ ตันพู้นละพี่น้อง อันใดเฮากินแล้ว อันใด มันก็บ่แม่นว่ากินได้หลายได้หลวง เบิ่งแหน่ วินเตอร์เคสข้อย ข้อยสิปล่อยให้มันแก่แล้วข้อยสิเอาในมันเมือบ้าน จะเอาในมันเมือบ้านนะ เอ้า แม่นหยังมาเฮ็ดให้ของข้อยนี่ หักเลยข้อล้อ เอาในมันไปหว่านบ้านเฮา ถั่วกำลังขึ้นต้นงาม ได้กินแน่นอน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อพี่น้องค่ะ แม่นบ่มีคลิปให้เบิ่งกะยังซอยติดตาม ยังซอยเข้ามาคอมเมนต์ มาส่อง มาให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดเอาลูกเอาเต้านำ แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮือนนี่แหละ มันจั่งบ่ได้ไปไกล มีหยังกะเบิ่งอันนั้นล่ะ คันไผบ่เบิ่งกะความย่อยเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ โชคดีรวยๆ สุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ